ใครที่ชอบดื่มน้ำเต้าหู้เป็นประจำบ้าง รู้ไหมคะว่าน้ำเต้าหู้มีประโยชน์อะไรต่อร่างกายได้บ้าง มาฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ
หลายๆ ครั้งที่ทำคอนเทนต์ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องกาแฟเรื่องโกโก้นะคะ ซึ่งก็เป็นเครื่องดื่มยอดฮิตเนาะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ฮิตไม่แพ้กันนั่นก็คือน้ำเต้าหู้หรือที่หลายๆคนเรียกว่านมถั่วเหลืองนั่นเองค่ะ รู้ไหมคะว่าที่ดื่มๆกันอยู่เนี่ยมีประโยชน์ยังไงแล้วก็มีข้อควรระวังอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าดื่มได้เลยเป็นปกติดื่มได้เยอะๆเลยนะคะมาฟังได้เลยค่ะในน้ำเต้าหู้นะคะ1แก้ว240 ซีซีน่าจะเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะอุดมไปด้วยแคลเซียมแร่ธาตุต่างๆวิตามินนะคะรวมไปถึงโปรตีนด้วยเนาะแล้วก็ที่ได้ประโยชน์นอกเหนือจากนั้นก็คือไฟเบอร์ค่ะโดยในน้ำเต้าหู้1แก้วที่พูดถึงนี้นะคะจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ 6-8 กรัมค่ะซึ่งถ้าเทียบเป็นไข่ไก่เนาะก็อาจจะได้เท่ากับไข่ไก่1ฟองถึง2ฟองเลยทีเดียวค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในบางผลิตภัณฑ์ของนมถั่วเหลืองอาจจะมีการเติมโปรตีนเพิ่มเติมเข้าไปอีกแล้วแต่ของแต่ละยี่ห้อเลยนะคะหรือถ้าเป็นน้ำเต้าหู้ที่มีการขายเป็นถุงๆก็ขึ้นกับว่าความเข้มข้นของน้ำเต้าหู้การเจือจางอะไรพวกนี้ด้วยนะคะก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละเจ้าแต่ละยี่ห้อค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะในน้ำเต้าหู้ก็ยังมีวิตามินด้วยค่ะวิตามิน B E K สำหรับแร่ธาตุก็จะมีทางแมกนีเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กค่ะและหลายๆคนก็สงสัยว่าในน้ำเต้าหู้นั้นมีแคลเซียมด้วยหรือเปล่านะคะเนื่องจากว่ามันไม่ใช่นมวัวเนาะถ้าเป็นน้ำเต้าหู้นะคะโดยปกติแล้วมีแคลเซียมค่ะแต่ว่าปริมาณนั้นจะน้อยกว่านมวัวหรือว่านมสัตว์อื่นๆนะคะโดยจะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 20-30 มิลลิกรัมนะคะต่อแก้วค่ะแต่ก็อาจจะมีบางยี่ห้อที่มีการเติมแคลเซียมเข้าไปเพิ่มให้มีปริมาณเทียบเท่ากับนมวัวนะคะก็จบไปแล้วนะคะโดยสรุปก็คือน้ำเต้าหู้นั้นมีประโยชน์กับร่างกายค่ะเป็นทางเลือกหนึ่งที่อาจจะเหมาะสมกับคนที่หาผลิตภัณฑ์ที่มีแคลเซียมโปรตีนและมีผลดีกับหัวใจด้วยเนื่องจากว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะหรือว่าในคนที่แพ้นมวัวหรือว่าไม่มีน้ำย่อยแลคเตสที่จะไปย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมนะคะอันนี้ก็น้ำเต้าหู้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เหมาะสมนะคะในคนกลุ่มนี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะผู้บริโภคก็ควรที่จะดู ผลิตภัณฑ์นั้นดีๆเนาะถ้าสมมติว่าเป็นน้ำเต้าหู้ที่ซื้อเป็นถุงๆระวังการเติมน้ำตาลเติมน้ำเชื่อมมากเกินไปค่ะหรือว่าถ้าเป็นนมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้ที่เราซื้อเป็นกล่องหรือว่าเป็นขวดก็อย่าลืมดูฉลากข้างผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะว่ามีปริมาณน้ำตาลมากน้อยแค่ไหนนะคะรวมไปถึงบริโภคแต่พอดีค่ะการดื่มเยอะจนเกินไปก็อาจเกิดปัญหากับร่างกายได้ค่ะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่ชอบดื่มน้ำเต้าหู้หรือกำลังมองหาดูว่าน้ำเต้าหู้นี้นมถั่วเหลืองนี่มีประโยชน์กับร่างกายจริงหรือเปล่าก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ทีมงานนะคะสำหรับท่านใดถ้าไม่ชอบคลิปยาวๆแบบนี้นะเราก็ได้ทำสรุปย่อไว้แล้วนะคะลองไปดูได้นะคะในช่องทางของทั้งช่องเราแล้วก็เพจเราด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @บัณฑิตฟิสิโอ ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ